เอานับก่อน อุปกรณ์ไม่เอามา ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะทางเราได้มาอยู่ที่เทศบาลอำเภอสันหาพลเทศบาลสันหาพลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้เรามูลนิธิรักช้างและสิ่งแวดล้อมนะคะได้มาทำกิจกรรมทำหมันนะคะร่วมกับทางเทศบาลแล้วก็กรมปศุสัตว์และก็อำเภอนะคะแล้วก็วันนี้เราทำเยอะมากนะคะเรามีทีมงานเดี๋ยวสักครู่เราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าวันนี้เราทำหมันเยอะขนาดไหนประชาชนมาเยอะขนาดไหนการทำหมันในประเทศไทยนะคะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพื่อช่วยกันกำจัดวงจรสัตว์จรจัดนะคะ ในขณะนี้ที่ดิฉันมาวันนี้นะคะเราทำประมาณ500ตัวซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยที่เราทำมานะคะอันนี้ ในแต่ละวันนะคะเดี๋ยวทางเราจะพาท่านไปดูว่าเราทำหมันในการทำทั้งหมดเนี่ยเราจะทำยังไงแล้วเราก็จะดูแลยังไงเราทำแล้วไม่ปล่อยนะคะคือเราจะดูแลรักษาจนน้องหมาหายนะคะในส่วนหนึ่งมูลนิธิก็จะรับไปนะคะอย่างเช่นหมาที่ตั้งท้องแมวที่ตั้งท้องเราก็ต้องเอาไปวันนี้ทางเราทำงานร่วมกับทางเรือนจำด้วยนะทางเรือนจำก็ นำคนเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็จับหมาแมวจรจัดที่อยู่ในเรือนจำนะคะที่ทำอยู่ก็ตอนนี้ทางเราก็ได้นำมาดูแลแล้วก็เอาทำหมันแล้วก็แมวทั้งหมดนะคะเราก็รับเข้าไปสู่มูลนิธิแล้วก็หมานี่ก็ส่วนใหญ่เราก็คงนำเข้าสู่มูลนิธิเพราะงั้นก็จะถูกทำร้ายต่อนะคะดังนั้นก็เดี๋ยวนะคะที่ฉันได้วันนี้ก่อนอื่นนะเดี๋ยวก่อนที่จะพาท่านไปดิฉันจะพากภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็จะได้ พาไปรู้จักกับท่านนายกเทศมนตรีคนหนุ่มที่นี่นะคะซึ่งมีวิสัยทัศน์แล้วก็ตอนนี้ก็บอกว่าสู้จะทำ จนกว่าสุนัขหมาแมวจรจัดที่นี่จะปลอด ทั้งหมดแล้วก็ทางอำเภอแม่แตงเองก็พร้อมที่จะร่วมสนับสนุนนะคะจัดกิจกรรมจัดใหญ่มากนะคะวันนี้ชาวบ้านมาเต็มกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่7 โมงค่ะเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติตามกฎ อดน้ำอดอาหารหมาแมวมาก็มากันมานั่งรอกัน ด้วยความที่เขารักต่อสัตว์นะคะ Good afternoon to everyone. Now I am at the municipal in the area of Mae Taeng, and today we have activity to do another sterilization for the dog and cat, which is Save Elephant Foundation is have do this activity for throughout Thailand because of the only way that is to help to stop the suffering of the animals. Only way that is to neuter them, fix them, sterilization, and control the population. In Thailand, we have a lot of number, probably is over a million of the stray population now, and it's a lot of disease as well. So we decide that it's the only way that to fix and to make solution to go to Come to sterilization here. And today we have the municipal and also the leader of municipal here. Many of them are a young generation, which is we come and work together, try to join the hand and try to fix this problem. Some part of that is will be in Thai, because we want to communicate for the Thai people, try to let the Thai people that is the time for everyone to bring the animal to be healthy to we want to bring the animal welfare to Thailand. So we have to work together with them. And now we would like to invite the governor, the local governor here, to send a message to the Thai people, and also among that is the government official. So many of them need to be cooperation and to help us. So we would like him to send the message to throughout Thailand. So I will go to bring you to interview with him and some part is will be Thai. ค่ะตอนนี้เราก็มา ดิฉันก็จะมาพาท่านมาพบกับท่านนายก คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะซึ่งมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ซึ่งท่านก็สนับสนุนในพื้นที่ตรงนี้นะคะให้กับทางเราได้จัดงานก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับก็มีสุนัขหมาแมวจรจัดเข้ามาร่วมมากกว่า500ตัวนะคะวันนี้เราทำ500เท่านั้นแล้วก็ มีที่เหลือเราจะจัดต่อไปในพื้นที่อื่นซึ่งตอนนี้ทางอำเภอแม่แตงก็มาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะก็ทางเราก็คิดว่าในอำเภอแม่แตงเราจะนำร่องในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของสัตว์จรจัดตรงนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านนายกนะคะได้เปิดใจกับวันนี้ว่าเรามาทำวันนี้ ท่านนายกมีความรู้สึกยังไงแล้วมีแนวในคิดในการที่จะ ในเรื่องของการสวัสดิภาพสัตว์แล้วก็ ช่วยเหลือสัตว์ชาวบ้านอย่างไรก็เชิญท่านนายก
ครับก็ผมปรีชามากะในนาม เทศบาลตำบลสัมมาพล ก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม ได้มาใช้สถานที่แห่งนี้ ซึ่งทางเทศบาลเองก็เป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งที่จะให้ความสนับสนุน ในการควบคุม ประชากรสัตว์เลี้ยง นะครับโดยเฉพาะหมาและก็แมวนะครับตามพระปณิธานของสมเด็จเจ้าฟ้าศรีสว่างควัฒนวรขัตราชนารีนะครับ ก็ สารพลเองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้ามีโอกาสอีก นะครับในครั้งต่อไป ก็ยินดีจะสนับสนุน มูลนิธิแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ส่วนอันไหนที่ยังขาดตกบกพร่อง ก็สามารถที่ให้คำแนะนำได้นะครับแล้วก็เราจะได้ขับเคลื่อนกัน เพื่อให้สังคมเรา ทั้งมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยกันนะครับครับ
ค่ะก็นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมี ทางปศุสัตว์จังหวัดนะคะซึ่งส่งตัวแทนมาท่านก็ทำงานกับเราอย่างใกล้ชิดนะคะเราก็ไม่มีวันนี้ถ้าเกิดว่าทางปศุสัตว์จังหวัดได้ไม่เข้ามาช่วยนะคะมีอำเภอด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็ท่านได้ช่วยในเรื่องเต็นท์แต่ทาง
เจ้าหน้าที่
เทศบาลก็ช่วยเราเรื่องค่าไฟเรื่องไฟเรื่องอะไรเราวันนี้ห้องผ่าตัดเราติดแอร์นะคะซึ่งสามารถจะทำให้หมาแมวที่ผ่าตัดน่ะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็ตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านปศุสัตว์ที่ตัวแทนปศุสัตว์จังหวัดนะคะได้พูด ส่งเสียงไปกับจังหวัดอื่นๆด้วยนะคะว่าถึงเวลาแล้วยังที่เราจะต้องมาทำหมันหมาแมวแล้วก็ไปบริการให้กับชาวบ้านเพราะปัจจุบันนี้ชาวบ้านเขาไม่มีทุนทรัพย์นะครับการทำหมันทุกครั้งแพงมากนะครับก็ประมาณ ถึงหลักพันในถ้าเป็น โรงพยาบาลเอกชนดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือเราจะช่วยชาวบ้านนะคะโดยการ ทำหมันหมาแมวฟรีนะคะแล้วก็อีกไม่นานเราก็จะทำฉีดวัคซีนด้วยเดี๋ยวอยากจะให้คุยกับท่านตัวแทนของปศุสัตว์จังหวัดนะคะท่านคุณหมอนะคะเดี๋ยวขอเชิญคุณหมอเลยค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ทางเทศบาลตำบลสันมหาพนนะครับโดยท่านนายกนะครับก็ ให้ความสนับสนุนกิจกรรมนี้นะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นไปด้วยดีนะครับเพราะว่าเราเตรียมการกันมาค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรเป็นเดือนเหมือนกันนะครับก็ในส่วนของกรมปศุสัตว์ตามที่คุณแสงเดือนแจ้งไปก็ ทางกรมปศุสัตว์เราก็พยายามที่จะยกระดับแล้วก็มีนโยบายที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับกิจกรรมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยตามพระปณิธานอยู่แล้วนะครับมาหลายปีอยู่แล้วแล้วก็มีทั้งการจัดซื้ออุปกรณ์ตั้งงบประมาณในการผ่าตัดทำหมันต่างๆนะครับให้กับทุกเขตปศุสัตว์หรือว่าสำนักงานปศุสัตว์ทุกจังหวัดทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับทางจังหวัดเชียงใหม่เราก็ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับเป็นเป้าหมายสำคัญที่จะต้องมีการ ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ตามโครงการหลักนะครับโดยเช่นการทำศูนย์พักพิงที่จะมีอนาคตที่จะ ต้องมีการก่อสร้างแล้วก็จัดตั้งบริหารจัดการต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรม ที่อยู่ในโครงการย่อยตรงนี้ก็คือกิจกรรมผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนนะครับก็กรมปศุสัตว์ก็มีกำหนดที่จะ kick off ประจำปีงบประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ2556เนี่ยของจังหวัดเชียงใหม่เราก็ได้เป้าหมาย kick off เดือน ธันวาถึงมกราคมนี้ประมาณ 1,200 ตัวนะครับภายใน 60 วันเราต้องผ่าตัดทำหมันให้ได้ 1,200 ตัวก็จริงๆก็ ต้องร่วมมือกันทุกภาคีนะครับอย่างเช่นของทางภาคประชาชนหรือภาคทางสังคมมูลนิธิต่างๆที่จะร่วมมือกับทางปศุสัตว์นะครับจังหวัดเชียงใหม่ถือเป็น โดยเฉพาะงานปศุสัตว์มีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีภาคีแล้ว ด้านผู้เลี้ยงสัตว์ หรือว่าอย่างเช่นมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับซึ่งถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ ส่วนหนึ่งงบประมาณด้านบริษัทเราก็มีจำกัดนะครับไม่ได้ครอบคลุมอย่างเช่นสัตว์จรจัด ทั้งจังหวัดเราอยู่ประมาณ 35,500 ตัวนี้นะครับซึ่ง เราไม่สามารถที่จะ ดำเนินการช่วยผ่าตัด หรือว่าฉีดวัคซีนทำหมันได้ครบทุกตัวดังนั้นก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากอปททุกอปททั้ง200กว่าแห่งทั้งจังหวัดแล้วก็ทางภาคีที่ผมกล่าวเรียนมาเบื้องต้นนะครับว่าต้องมาช่วยกันมาบูรณาการร่วมกันเพราะก็ในภาคบริษัทเรามีทั้งบุคลากรและก็อุปกรณ์นะครับแต่ว่าบางส่วนที่ผมแจ้งไปคือเรื่องเวชภัณฑ์อะไรเงี้ยเรามีงบจำกัดก็เป็นที่ยินดีครับที่ทางมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมให้การสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็ในอนาคตก็คงจะได้รับ ความร่วมมือ ไปยังอปทอื่นๆขยายผลไปต่อไปครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็ในนามดิฉันที่ทำงานเกี่ยวกับสัตว์มานานอยากจะฝากนะคะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันฝากถึงท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ท่านอธิบดีค่ะก็จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดใหญ่มากหลายจังหวัดก็มีศูนย์พักพิงสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ที่นี่จังหวัดเชียงใหม่ยังไม่มีพื้นที่แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างอะไรเลยดิฉันอยากจะฝากถึงท่านนะคะว่า ขอให้มีการเร่งและผลักดันให้จังหวัดเชียงใหม่ได้มีศูนย์พักพิงเพราะปัจจุบันนี้เรามีสุนัขจรจัดเพิ่มหมาแมวจรจัดเพิ่มมากยิ่งขึ้นการสร้างศูนย์พักพิงแล้วก็การ จำกัด ในเรื่องของทายาทจรจัดเป็นเรื่องของกรมปศุสัตว์ด้วยนะคะดังนั้น งบประมาณก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะดิฉันอยากจะฝากถึงท่านนะคะแล้วยังไงดิฉันเองจะขอผลักดันเรื่องนี้และจะขอพูดจนกระทั่งจังหวัดเชียงใหม่ได้รับ การก่อสร้างนะคะเพราะว่าจังหวัดอื่นเขาสร้างไปหมดแล้วเชียงใหม่ยังตก อยู่และตกสำรวจหรืออะไรไงดิฉันไม่ทราบนะคะฝากเรื่องนี้ไปถึงท่านผู้เกี่ยวข้องท่านผู้มีอำนาจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิบดีซึ่งดิฉันได้ทำงานกับท่านแล้วท่านก็เป็นคนรักสัตว์มากนะคะดิฉันอยากจะฝากท่านด้วยนะคะว่าขอให้ท่านได้ช่วยเร่งนะคะให้มีการ ศูนย์พักพิงที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ตอนนี้ดิฉันเองก็จะขอพากย์เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าในฐานะที่เรามีคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นผู้บริหารนะคะแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของสัตว์ ซึ่งเป็นข่าวดีนะคะแล้ว ท่านผู้บริหารเหล่านี้เป็นอนาคตของสวัสดิภาพของสัตว์นะคะก็ดิฉันอยากจะพากย์นิดหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ I think you have already seen that is now is we interview the local government and municipal who are the young generation. They understand about animal welfare, which is a good news. So the vision of for the person who stand next to me, he is from the livestock department, and also that is they will work together with us, and as well he's the local government here. He will also support us. Today is we have the area here is a giant area, and we start to do for 500 animals, stray dog and cat today, and it is the most number that we do in Thailand, and we do in another day as well. So For him, he have the target for 1,200 stray animal, which is we would like to serve it, because many people doesn't have money. So that's why they let the population to, they let the animal to get a population to increase. So now we want to go and get down, decrease the number, and by only fix and sterilization, that is the only way that we can do. So later we will take you to go and have a look what is our system, what we have to, and livestock department support the dome to go to surgery, and we have full equipment, and we have vet, many vet that is come and work today, and also they are the experts who work the team with us. Before we go to do the sterilization, we have also the team that is to go to catch why, not why is the stray, and we work together now with the prisoner, the jail, that is to take the animal from jail, and also I try to talk to the director of the jail, that is to have a section of the animal inside for the director said they want to get rid with animals. I said that is no, we would like to go to do something for that and let the animals stay in the jail and let the prisoner to come and hug and make the people in there to get soft heart, and then they can make them feel connect with animal, and when they come out, they will have more compassion and love. So now I try to fight <laughs> and try to work with that. Finger crossed and let me success on that, because if not, then I will go to further, because I want to save many cat and dog that stay in the jail. And yesterday we went up there and we see some condition in there. So we will go to there to bring the animal welfare and work together with the prisoner. This is one other thing we work. So now we will move and take you to show you some, the system we work.
โกนแล้วครับกลางโกนแล้ว
กลางไม่ต้องโกนก็ได้ ไม่มีขน ต้องฮ้องละ
เอามา เดี๋ยวกระโดด This is how the system we make, and this is from the livestock, and they come and help to us to work. So ค่ะที่ก็เป็นห้องนี้นะคะก็เป็นของคุณหมอจากทีมปศุสัตว์จังหวัดและปศุสัตว์อำเภอค่ะ ก็ระดมกันเข้ามาช่วยในวันนี้ค่ะ ก็คุณหมอก็เราทำงานกันมาเป็นเตรียมงานกันมาเป็นเดือนแล้วค่ะ This is the table from the livestock department that come and work together with us. And now we have also the volunteer come to help us to prepare, to clean, to save, not to shape, sorry. And now this is our team, and see that you, I think some of you from Australia, you maybe do. This is Anne and
นั่นแหละ
Natalie Stone. That is, they come and work and help us today, and so to be live right now. I think that is Desiree now see you. You have to say hello, Desiree. Okay ค่ะมีหลายโดมนะคะอันนี้
Yeah, there's so many animals.
We prepare everything, oxygen. We have prepared in case that is we need help, and we have also the ultrasound to see if the animal have pregnant or not well, so we can help them right away. อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังไลฟ์ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะที่เราตอนนี้ก็คุณหมอก็มาช่วยค่ะ แดง
ค่ะ
ถ้าเขาอยากได้กรงไปใส่หมาแมวที่บ้านน่ะพอมีไหม
ตรงนี้ใช้เกือบเต็มเลยค่ะ ขอเขาอุ้มมาได้ไหมคะอ๋อถ้ามีกรงเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นทีมคุณหมอจาก Elephant Nature จากอันนี้ก็เป็นของ ทีมที่คุณหมอแทนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เราจะไม่รบกวนคุณหมอแทนเยอะแต่เดี๋ยวเราก็ จะมา ให้ดูบรรยากาศ ก่อน ห้องนี้ก็เป็นห้องแอร์นะคะได้รับการ สนับสนุนจากกรมปศุสัตว์ค่ะทีนี้ก็เป็น ห้องเตรียมนะคะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านเอา มาให้นะคะเป็นการเตรียมสัตว์นี่สัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์เตรียมหมดเลยค่ะ นี่คือฉีดยาสลบแล้ว
คุณผ่าเสร็จแล้ว เนี่ยผ่าเสร็จแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นผ่าเสร็จแล้วนะคะ And this one already done with the sterilization, and we have our volunteer here to help us to monitor and to look after and to let the doctor know if anything that is wrong. So this one already ready to go to the care room.
Jumping in. Ice cream, ice cream. Yeah.
And you see this is will be the number of the owner and also the telephone number. And after when the cat wake up, some of them stray, some of them have the owner. So when the cat wake up, then we will call the owner. And if doesn't have name like this, it will be stray cat. And when they have a stray cat, you know that I won't let them go to stray again. It will end up at our project, and then we don't want to dump them in the street. We bring them to our project ค่ะก็จะสังเกตนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็มีเจ้าของนะคะ เพราะว่ามีที่อยู่ ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าไม่มีเจ้าของนะคะ เป็นแมวจร ถ้าเป็นแมวจรนะคะ เราตรวจโรคอะไรแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเข้ากักโรคก็อย่างที่ทุกคนทราบ ดิฉันเองก็รักสัตว์ก็ไม่สามารถเอาแมวเหล่านี้กลับไปโยนทิ้งข้างถนนได้ แล้วเขาก็ต้องไปอยู่ที่บ้านพักพิงของเรานะคะ ก็งานนี้ก็คงมีแมวเข้าไปอยู่ที่เราเป็นหลักร้อยเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีชื่อนะคะ มีชื่อหมดนะคะ อันนี้ทำไมไม่มีโทรศัพท์คะเนี่ยเขามารับเหรอคะ
เขามารับค่ะ
ที่จริงต้องมี
ก็คือตรงนี้พอตื่นแล้วเอาเข้าตะกร้าแล้วเจ้าของก็คือมาเลย
เจ้าของตะกร้ามาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ค่ะ
อาจจะมีเขาจะอ๋อจะมีบางคนก็จะมีเบอร์โทรที่ไม่มีโทรศัพท์ก็จะมีเบอร์โทรที่ตะกร้านะคะค่ะ ก็อันนี้ก็ คร่าวๆวันนี้ก่อนนะคะเพราะยาวบางพอสมควรก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ประกาศนะคะว่าใครก็ตามที่ ที่ไหนก็ตามที่อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่อง สุนัขจรจัดนะคะหรือว่าหมาแมวจรจัดเพื่อจะดำเนินการในเรื่องผ่าตัดทำหมันนะคะก็แจ้งเรามาได้นะคะก็รวบรวมกันมาแล้วก็ต้องหาพื้นที่ให้เราด้วยนะคะอย่างเช่นติดต่อเทศบาลหรือว่าต้องให้หัวหน้าส่วนราชการหรือนายอำเภอนะคะหรือผู้ว่าราชการจังหวัดติดต่อเรามาเราลงพร้อมที่ลงไปช่วยเหลือ แล้วก็เราจะนำทีมหมอลงไปช่วยนำทีมจับลงไปช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มีโครงการที่จะลงสุโขทัยนะคะเป็นหมาบ่อขยะ ประมาณ500ตัวซึ่งตอนนี้ มีองค์กรเขาร้องขอมาทางเราก็ต้องลงไปช่วยเหลือนะคะเพื่อที่จะ ไปช่วยน้องหมาเหล่านั้นซึ่งคงไม่เฉพาะจัดการในเรื่องของการทำหมันเท่านั้นเราต้องจัดการในเรื่องของการหาบ้านหรือการทำบ้านให้เขาเพื่อเขาจะอยู่อย่างปลอดภัยไม่ต้องไป ทุกข์ยากทรมานในบ่อขยะอีกต่อไป ซึ่งการบริหารจัดการทั้งหมดนะคะเราจะทำคนเดียวไม่ได้เราต้องมีการร่วมมือกันนะระหว่างหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานราชการนะคะดังนั้นมูลนิธิเองนะคะท่านทราบแล้วว่าเราชื่อมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม เราไม่ได้ตั้งแต่ต้นนะคะที่จะทำเพื่อหมาแมวแต่ในฐานะที่ตัวดิฉันเองสงสารสัตว์นะคะก็ ต้องกระโดดลงมาทำนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนรักสัตว์ทั้งหมดในประเทศไทยเราจะร่วมมือกันนะคะอย่าให้เป็นหน้าที่เป็นของคนใดคนหนึ่งขอให้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตาเป็นกระบอกเสียงเป็นปากเสียงให้กับสัตว์นะคะถ้าเกิดสัตว์ไม่สบายยังไงนะครับก็ ท่านช่วยเขาได้ เอาอาหารไปให้เขาการทำบุญกับสัตว์ เป็นการทำบุญที่ตรงที่สุดนะคะเราอาจจะทำบุญในหลายอย่างอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลไปข้างหน้าอันนั้นข้างหน้าคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะดิฉันเองก็เป็นพุทธแต่ดิฉันเชื่อว่าการให้ทานกับสัตว์นะคะซึ่งหิวโหยในเวลานั้นเป็นการทำบุญทำทานที่ดีที่สุดนะคะอยากจะฝากทุกท่านนะคะเราสิ่งไหนที่เราสามารถดูแลสัตว์ที่ยากไร้ได้สัตว์ที่ไม่มีเสียงขอช่วยกันหน่อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนไหนก็ตามที่เห็นสัตว์ถูกรังแกถูกทารุณกรรมแจ้งมานะคะที่มูลนิธินะคะหรือแจ้งไปที่องค์กร Watchdog หรือที่ไหนก็ได้นะคะที่สามารถช่วยเหลือท่านได้นะคะก็ดิฉันอยากจะฝากทุกท่านนะคะฝาก ช่วยกันดูแลสัตว์ด้วยนะคะวันนี้ในนามมูลนิธิก็ได้มีโอกาสนะคะเข้ามาช่วยเหลือสัตว์มากกว่า500ชีวิตในวันนี้เราก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยเหลือสัตว์แล้วก็ไม่ได้ออกส่งเสียงเหมือนกับที่เราวันนี้แต่ทำบุญแล้วก็ทำงานเบื้องหลังฉากแล้วก็ช่วยเหลือสัตว์ที่บ้านนะคะดิฉันฝากขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ